มวยเด็ด 1 นาทีกับน้าหมูวันนี้ในศึกมวยไทยพลังใหม่เป็นการพบกันระหว่างเพชรโนนสังเกียรติธงยศพบกับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอิน เพชรโนนสังเป็นมวยจังหวะฝีมือมวยครบเครื่องมีหมัดมีศอกลุ้นนับลุ้นน็อกเป็นมวยที่ฟอร์มสดอยู่ในแผนสร้างของทีมงานกลุ่มพลังใหม่ วันนี้ยืนมวยขวาทางมวยอาวุธมวยหลากหลายกว่า ส่วนทางด้านภูมิพยัคฆ์เป็นมวยเข่าความเป็นมวยน้อย ประเภทขวางหน้าค้ำแทงซ้อมอยู่กับพี่อันสุขุมวิทหน้าเสือดี เป็นมวยเข่าขวางหน้าค้ำแทงรูปร่างช่วงชกได้เปรียบแต่ว่าลูกหัวจิตหัวใจสภาพร่างกายเป็นรองเยอะ วันนี้เบียดกันไปแล้วครับต้นๆเพชรโนนสังก่อนได้ เดินเตะขาต่อยหมัดจิ้มท้องจิ้มหน้าลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้ท้ายๆภูมิพยัคฆ์ดูดีกว่าก็จริง แต่ว่าสภาพร่างกายลูกเสียดสี ลูกหัวจิตหัวใจ ภูมิพยัคฆ์เป็นรองทางด้านเพชรโนนสังเยอะหน้าวัดมากๆหน้าวัดทั้งระยะสั้นหน้าวัดทั้งระยะยาวชอบมากๆไปทางด้านเพชรโนนสังเกียรติธงยศสำหรับ FC ท่านใดสนใจรับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ติดตามได้ที่ช่องน้ำหมูมวยไทยได้เลยนะครับ